ปิ๊งเดี๋ยวปอจะพาปิ๊งไปสะพานพระราม8นะ
บ้าแถวนี้มันมีที่ไหนอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวก็ถึง
ตรงไหน
เบียดกันทำไมวะ นี่ไงใกล้ถึงแล้วเนี่ย นี่ไงถึงแล้ว บ่อยปะ เปล่าหรอก
อ้าว
นี่เป็นแค่ตัวอย่างของหนังเรื่อง Sex No Sen นะคะ แล้วเจอกันวันที่อังคารที่ 28 ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ Sex No Sen